ภาวะผมร่วงผมบางจะเพิ่มมากขึ้นเมื่ออายุมากขึ้นนะครับ ตามบทความวิชาการก็ระบุว่าคนที่อายุ สามสิบ ปีขึ้นไปเนี่ยจะพบว่ามีภาวะผมร่วงผมบางถึงประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ความหมายคือถ้าคนอายุ สามสิบ ปี เดินเข้ามาพร้อมกัน หนึ่งร้อย คน ประมาณ สามสิบ คนในนั้นเนี่ยพบว่ามีภาวะผมร่วงผมบางแล้วนะครับ และเมื่ออายุมากขึ้นภาวะผมร่วงผมบางนี้ก็มีมากขึ้นเช่นกัน บทความวิจัยก็ระบุเพิ่มเติมนะครับว่าถ้าคนอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไปเนี่ยก็จะพบภาวะผมร่วงผมบางถึงประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ความหมายคือถ้าคนอายุ ห้าสิบ ปี เดินเข้ามาพร้อมกัน หนึ่งร้อย คน ประมาณ ห้าสิบ คนในนั้นก็พบภาวะผมร่วงผมบางแล้วนะครับ คำถามคือทำไมภาวะผมร่วงผมบางถึงได้พบได้มากขนาดนี้นะครับ ก็เพราะว่าภาวะผมร่วงผมบางเกิดจากหลายสาเหตุ หลายปัจจัยมากๆเลยนะครับ ในครั้งนี้เนี่ยก็จะพูดถึงสาเหตุประมาณ หก สาเหตุคร่าวๆนะครับ ของภาวะผมร่วงผมบางนะครับ สาเหตุที่หนึ่งนะครับ คือภาวะผมร่วงผมบางที่เกิดจากฮอร์โมนหรือกรรมพันธุ์นะครับ ซึ่งเป็นสาเหตุอันดับต้นๆเลยประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนภาวะผมร่วงก็เกิดจากกรรมพันธุ์ฮอร์โมนทั้งนั้นเลยนะครับ สาเหตุที่สองนะครับ การเป็นโรคบางชนิดก็ทำให้ผมร่วงได้นะครับ อย่างเช่นโรคไทรอยด์นะครับ โรคซิฟิลิสระยะที่สองนะครับ ภาวะภูมิคุ้มกันบกพร่องนะครับ อย่างเช่นโรค เอส แอล อี นะครับ หรือผมร่วงเป็นหย่อม โรคโลหิตจาง โรคเหล่านี้ก็ทำให้เกิดภาวะผมร่วงผมบางได้นะครับ สาเหตุที่สาม ในเรื่องของภาวะทุพโภชนาการนะครับ อย่างเช่นขาดสารอาหาร ขาดพวกโปรตีน ขาดธาตุเหล็ก ขาดเกลือแร่ ขาดวิตามิน ก็ทำให้ผมร่วงผมบางได้นะครับ สาเหตุที่สี่นะครับ ในเรื่องของภาวะความเครียดนะครับ หรือบางคนเป็นโรคดึงผมตัวเองนะครับ ก็บางคนดึงผมตัวเองแล้วก็ไม่รู้ตัวด้วยนะครับ สาเหตุถัดไปนะครับ ภาวะ ผมร่วงจากการคลอดบุตรนะครับ ในหญิงหลังคลอดบุตรบางคนเนี่ยก็เกิดภาวะผมร่วงผมบางได้นะครับ สุดท้ายนะครับ สาเหตุสุดท้ายคือในเรื่องของการรับประทานยาบางชนิดนะครับ อย่างเช่นยากันชักกระตุกนะครับ ยาลดไขมัน กรดวิตามิน เอ หรือยาต้านมะเร็ง หรือการฉายรังสีต่างๆนะครับ ก็ทำให้เกิดผมร่วงได้ การฉายรังสีต่างๆเนี่ย หลังจากบางคนที่ผมร่วงไปแล้ว โอกาสที่ผมกลับขึ้นมาใหม่ก็เป็นปกตินะครับ โดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลยก็ ก็เกิดขึ้นมาใหม่ได้นะครับ